โอ้ห้องหลายขนาดนี้ โตนน้ำแซ่วๆสิ จับข้าวเดียวนึงได้หลายเติบเลย หลายลี่ ทีมงานจักอยู่ทั้งเลย ยังไม่ลงมาจับอยู่เขาจับอยู่ทางเหนือก็จะ สายห้องมันยาวเติบเลย ตัวแม่ยี่ตาย ผู้เขามักเนี่ย เขา หมูนี่บ่เบลอแล้ว กันได้ขีดเลย
อย่าปากว่าเลย
เอาแล้ว
อ๋อ
โอ้ยลง
ปะเขาปะนะเขา
โอ้ยลงอีกแล้ว
เขียว
น้อยน้ำอีกแล้ว
เอาแล้วว่าเมื่อคืนนี้
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี มุสกุลสุคนสบายดีรอบดึกพี่น้องไปหาการเขตก่อน แล้วก็ไปหาการ เลาะการไปเลยนะ ไปจับเขตแต่ว่าทีมงานไปก่อนแล้วล่ะเฮาชวนเฮาลัดขึ้นไปทางเหนือ เลาะเลาะไปเลาะหาการไปเลยนะไปเจอทีมงานอยู่พุ่นแหละ ไปติดตามรับชมเป็นกันคืนนี้ ไม่ได้พากันนอนเลยนะ พากินกินข้าวกินน้ำแล้วก็นั่งเอ็นกันเฮอเติบแล้วก็ พากันอ้อหาอยู่หากินในรอบดึกนะ ติดตามรับชมนำกัน เลาะการเนี่ยตั้งไม่ได้พอยังโอ้ จักมันไปเสียละมดจัดก็ได้ โอ้สีขีดมะนาวห้องขนาด โอ้ต้นนั้นเชื่อ โอ้ กำลังลงเลยเขต โอ้ห้องหลายขนาดนี้ โตนน้ำแซ่วๆสิ จับข้าวเดียวนึงได้หลายเติบเลย หลายเลย ทีมงานจักอยู่ทั้งเลย ยังไม่ลงมาจับอยู่เขาจับอยู่ทางเหนือเขาจับ สายห้องมันยาวเติบเลย <coughs> โตนน้ำแซ่บๆสิ พักดังไฟฝิงก่อนพี่น้องเพื่อมันลงสิละลายจังจับอีกนะ เขตได้หลายเติบ สองคนจับ
โลป้า
มาโลปลายแล้วได้ ดังไฟฝิงถ้ามันลงโคมกันก็จังจับ
นอนก็ได้ เจ้าบ่ได้มุดน้ำนี่
พากันมาฟิงไฟซะก่อนเดี๋ยวเสือลงเอาไม่อีก
แม่นหมด
แต่มันห้องลงหลายๆก็
เฮ้อ
อย่านอนนะหนังอุ่นแล้วก็อย่านอนแล้วนะเป็นรับนะ
ยังบ่อยากนอนได้ตาคอยได้
พอยัง
ยังหึนอยู่ได้อยากจับ
<laughs> หุ่นอยู่ได้บ่
ไอ้ทอง
เออ
คันบ่เงียบก็มีเลยคอยเอา
เอาเลย
ไปละไปดังละ
การเป็นงาน
ยับไปเรื่อยๆเลย
ฉลามอยู่หันก็บักคักๆเลย ฉลามอยู่หันก็บักหลายๆ
พากันจี้กระปูกินบัน
ไปเลย
ตอนนั้นก็
ขายได้
จับเลย
นอนชำลิงโลด
ขายได้ตีกระปูก็ได้
มันห้องซำนี้เลยเขียดนี่
เออสำ
เออ
ได้
นี้
ชำนี้ละ
ก็ได้ตัวแม่หั่นแหละ
ไปหาจับแล้วบัด
จับแล้วก็ เบิ่งกะว่าพอให้ได้นอนก็นอนอยู่บ่อนหันทำ ชั่วโมงดำไหน <laughs> ยังมาแจ้งก็ได้
เออแนวมันนะ พักผ่อนได้แล้ว
นอนแหละยังเมื่อนอนแหละ
เอาว่าพื้นหมู่คู่เลย
ใช่ ใช่ว่าจับแจ้
เดี๋ยวเราหาเลาะการเลาะมือบัดนี้ คือว่าเขตก็เริ่ม มันเริ่มขึ้นแล้วยาหองได้แล้ว พบกันต่ออีก <laughs> หา การเลาะมาบ่ได้พอจังเลยมานอนเลยคืนนี้ ทีมงานแยกกันไปเลย ตอนนี้ก็ ทีมงานกลับมาแล้วยังสองคน ท่านมายังในบ้านใหญ่เพิ่นกับบอนิว ในพานเฮ็บเพิ่น ปิ้งเขียดเอ่อ
เป็นเครียดเป็นเครียด ประมาณมื้อนี้
เขียดตะโอดเนาะโอ้มันในเขียดตะโอด
เออ
<coughs> โอ้อากาศเย็นแห้งพี่น้อง ตอนนี้ ตื่นมาเป็นลมเป่าแท้แห้งหนาว นอนได้ดังไฟฝิงแล้วนอนกะ พากันนอนอยู่ที่เรื่องเมื่อคืน
นอน บอนปะเครื่องของบอนลงนั่นแหละคืนนี้
ดังไฟอยู่หันอี
ดังไพ่นะฮัน
<laughs>
งวยลงนะฮันเรียบร้อย
จะได้ปลุกนะเขาว่า
<laughs> แจงบ่มือ <laughs> มือตาลตะเวน
เฮ้อว่า
ออก
แล้วไม่ได้ไปลัดหมูลัดไก่ซะเลย
แล้ว หลับคาหันเลยกองไฟเลยคืนเรียบร้อย
แบบว่า เขาไปเลาะกับมันมีพอไปหรือมันเมื่อยยางกันโอ้ เขตแก บ่นิ้วเพิ่นก็ได้หลายเติบเลย เขตมะนาว นี่ โอ้มันสองโลปลายนี่ อืม
อืมครับครับ
<laughs> อัดกันโทษนี่ ตอนนี้ก็แม่น เขตอันนี้นี่คันหนาวเท่าเลยแห้งอ้อแห้งห้อง อากาศบ่หนาวนี่เพิ่นบ่ฮ้องนะ
เราเห็นนกเขาใหญ่หั่น
เฮ็ดกิน
อืม
แกงนก
แต่เขาว่าตัวนั้น
เออ
<coughs> กินข้าวแล้วก็จะได้พักกันเดินทางกลับนะ ไป
อืม เห็นเลยลิด
นับเครียดทางนี้มันตายเลย
ไปเชียร์บอลนะฮันไปยิงไปยิงอันนั้นเขือ
นับแล้วก็ปั่นกันบัดนี้อ่านกัน
ก็หอกสามต่อเด้อมันไล่เชิงกัน
เออ
ส่วนหลายนี่ตัวแม่มันจะตาย หลายเติบ ซ้ำมือนั้นเห็นปะ ถือว่า บ่อนที่เราอยู่นี่ ลืมบ่มานเลยพี่น้อง ลืมไม่ได้ตัวใหญ่ล่ะ เพราะว่าน้ำน้ำเริ่มแห้งแล้วก็มันนะ มันจะได้ย้ายไปบ่อนใหม่ละ รอบหน้า หมดโควต้าเลยตอนนี้คือหมูมันเฮามาประจำการแถวนี้เสียก่อน <coughs> บ่อนมันเคยเฮามาดูดนี่บ่มันบ่กล้าเฮามาเลยเดี๋ยวนี้
ถือผู้เจ็ดโต
เจ็ดตัวกับ กับช่องมีมาแบ่งครึ่งนี่
เออ ผู้นึงเจ็ดโต
อ่า มันไล่ไปไหนเลย
ได้ผู้ดึงเงิน
เขาก็บ่เข้าใจ
ร้อยปลายเลยนะร้อยปลายตัวร้อยกับเออร้อยกับเจ็ดตัว
ร้อยเจ็ด
ทหาร
เออไหวเลยมันเป็นนั่นนี่หมอนะ อ่านับเอารถพายเอาเน่านี่นับเอารถบ่ได้เป็นบัตรนะ
โอ
โว้ย
้ย
เปิดนับเลย
นับผู้นัง
แล้วชิบคนก็ชิบคนเขานับ
อืม
เอา
จับมาแล้วก็นับเลยเลย
อืม มันเทิกตัวได้เทิกนะโอ้ย
เจ็ดเท่าไหร่วะเห็นเจ็ดจุดสองสองก็นั่นก็มาแบ่งในเรื่องบาทดิ
เจ๊
จิกเอาเอาไปแบ่ง ยังมีปลายมันเลย
รถขีดนึงกินบนเป็นตาเน่าหมดเลย
เออแกมันตายไปเลย
มากบนี่เอา
อันนี้แหละเติม
เอาไว้ให้พอกำไรเพิ่นน่ะปะเอาไว้นะฮันนะ
เดี๋ยวใส่กระสอบ
คอยหันบ่เรื่องกบหันไปเวลาใดมันก็ได้กินอยู่แล้วกบ
ยามนี้ช้ำนอก
หลายอยู่แล้ว ปั่นเขตกับชำปั่นชิ้นหมูเนาะ ผู้เขามักเนี่ย เขา หมูนี่บ่เบลอแล้ว กันได้ขีดเลย
อย่าปากว่าเหรอ
เอาแล้ว
อ๋อ
โอ้ยลง
ปะเขาปะนะเขา
โอ้ยลงอีกแล้ว
เคียว
น้อยน้ำอีกแล้ว
เอาแล้วว่าเมื่อคืนนี้ <laughs> มาว่าบันไดดอก
บดแกหมดแล้วบ่เลยเนาะ
ผักเอาปลูกไว้นี่ก็ พอได้กินย้อนได้นี่ <coughs> กันย้ายบ่อนไปนี่ นี่ก็ตายไปแล้วนี่ ไม่มีผู้หด มีเบ
ชอบโตบ่เอ็ดอันนี้
เบมาเผ็ดนำ
ฮะ
ฮะน้องนิ้ว อยู่นี่ก็ กำลังเตะออกมา นี่ ผักทีม โอ้ได้หลายวันนี้เนาะ ปอตัว พอได้ พอได้มือฟ้าอัน ไม่บ้านเนาะ
แม่น
หรือว่ามือมือเป้า
โอ้
อ่ะมากินข้าวพี่น้อง ข้าวเช้าแล้วก็ กลับได้แต่ในผ่าน
จากเจอกับอ่า
นั้นเพิ่นยังทันมาอยู่
เช้า ทานตัวลูก
วันนิ้วเพิ่น
แห้ง กำลังมาจาก
เอามา
ข้าวกิน
อะไรเนาะ
มีเงินให้ใช้แล้วไปเถอะไปทางเลิกไปเถอะ
ยัง
แน่มันแล้วนะ
เอาไม่เงินดิ
มันเห็นผิดกันกับผิดกันย้อนไปบ่ได้
บอกเลยสิ
มันบ่พอได้ใช้ได้กินนั่นแหละ คันว่ามันมีแล้วหันอยากได้ไปสั่งเอ้ย
เราต้องมันก็ไปกิน
กินหลายๆมาป่าแล้วกินข้าวแช่บเนาะ
ได้ครับได้ป่าแล้วหมักขั่วเลย
อืม
อยู่เฮือนสิย่าแล้วป่านนี้
แบบ
อืม
แม่นบ่
เห็ดแห้งเห็ดชมก็ได้
บอกกินข้าวไปแซ่บเลย
ขั่วมันเห็ดล้างคักอะไรได้
อืม มาป่านี่กินไปแล้วก็แซ่บนะ
ชอบอ๋อ
อืม
กินข้าวค่ะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้ข้าวก็ทาบนิวมาแล้วก็ เพิ่นกินข้าวแล้วจะได้เดินทางกลับนะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้ลาไปซ้ำนี้พบกันต่อไปในคลิปหน้า
ผู้ที่เมื่อ ก่อนหมู่มันแห้งมือเมื่อแล้ว
บ๊ายบาย
แห้งสา